หัวอุ่นเกมมิ่งเจอแบบไหนและมีร้อนวิ่งมงไม่ฟังเขาเอาร้อนไหมฮะ
ร้อนดิ
ร้อนครับ
ร้อนค่ะเล่นคนเดียวนะถ้าจะไม่ฟังอ่ะ
ไม่ร้อนครับ
แย่งคิวและถมถุยร้อนไหมฮะ
โคตรร้อน
ไม่ร้อน
ร้อนค่ะอยู่กู
ไม่ร้อนครับ
โดนพิมพ์ GG Easy ตอนแพ้ฮะ
ชิลภูมิต้านทานเยอะ
ไม่ร้อนครับปกติครับ
ไม่ร้อนค่ะชิว
เรื่องของมึง
แย่งรูทและตีเนียนครับ
ร้อนร้อนก็ได้อ่ะร้อน
ร้อนครับ
ร้อนค่ะไม่ยิงอย่ารู้นะคะ
ร้อนจริง
เอาไปเลย
หลอกให้เดวของแล้วหายจ่อย
ไม่ร้อน
น่ารำคาญมากกว่าครับ
ไม่ร้อนค่ะ
ไปไหนก็ไปไม่ซื้อก็ได้
โวยวายมันเด็กเกาะบอก
รำคาญอะดิไม่ร้อน
พี่ฮู้ครับไม่ร้อนครับไม่เป็นไรครับ
ร้อนค่ะไปโวยวายที่อื่น
หน้าที่กูร้อน
spoil เกมตอนคนกำลังอิน
โคตรร้อนใครทำนี่หยุดเลยนะ
ร้อนครับอย่ามาพูดผม
ร้อนค่ะไม่ได้ถามไม่ต้องบอกเนาะ
ครับ
โอ้โชคดีเป็นคนไม่อ่านแชท
ขี้เถียงเปิดไมค์ทุกขัดทุกประโยค
รำคาญค่ะไม่ร้อน
ผมปิดไมค์มันทิ้งด้วยครับ
ไม่ร้อนค่ะปกติปิดไมค์คนอื่น
ร้อน
อากาศร้อน
ไฟเนี่ยร้อนจัดมีอะไรให้มันตาจะบอดแล้วนะนี่